สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้แม่ปานจะพามากำจัด มดเพลี้ยหนอนในแมลงนะคะในต้นพริกต้นมะเขือของเรานะคะต้นไม้ของเราค่ะก็คือนี่นะคะแม่ปานจะใช้เห็นไหมคะแป้งเย็นนะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำกันเลยค่ะ ค่ะแม่ปานก็จะใช้น้ำประมาณหนึ่งแก้วใหญ่นี้นะคะ นี่ค่ะ และแม่ปานก็จะใช้ ใบน้อยหน่าหนึ่งกำมือนะคะใบน้อยหน่านี้ก็ไล่มดไล่แมลงได้นะคะแล้วก็ฆ่าเหาได้นะคะใบน้อยหน่านี้ก็มีสาร สารเบื่อเมานะคะในในใบน้อยหน่าเหาคือเหาเขาถึงตายได้นะคะคุณผู้ชมสมัยก่อนเล็กๆแม่ปานเคยมาใช้นะคะฆ่าเหาบนหัวนะคะเดี๋ยวแม่ปานก็จะลงมือขยำเลยนะคะเราจะใช้ตำก็ได้หรือปั่นก็ได้แต่แม่แม่ปานจะขยี้เอานะคะ ขยี้ลงในน้ำนี้นะคะ กลิ่นเขาฉุนมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็ขยี้เลย เราต้องเลือกใบน้อยหน่าใบแก่ๆหน่อยนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ น้ำเขาก็จะออกเขียวๆนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ขยี้เอาแต่น้ำ เดี๋ยวเราก็กรองเอาแต่น้ำเขานะคะ นี่ค่ะน้ำเขาก็จะออกเขียวๆนะคะ แม่ปางก็จะกรองเอาแต่น้ำ เอาพอประมาณที่เราจะฉีดพ่นนะคะ เราทำเฉพาะที่ฉีดเฉพาะฉีดพ่นในวันเดียวนะคะเก็บไว้ไม่ได้นะคะถ้าเราจะเอามาทำอีกก็ค่อยเอามาใหม่นะคะ ค่ะพอเรากรองพอเรากรองได้แล้วแล้วเราก็ใส่นี้นะคะใส่แป้งไปหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะแป้งเย็นค่ะ ใส่ไปเลยหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ผสมกับน้ำเลยค่ะ แป้งเย็นโดนตัวเขาเขาก็เขาก็แสบร้อนเดี๋ยวในที่สุดเขาก็ตาย มดแมลงเพลี้ยนะคะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ แล้วแม่ปานก็จะเทใส่ ป๊อกกี้นะคะ เทใส่ป๊อกกี้นี่ค่ะ เทใส่เลย สีเขาก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะเหมือนกาแฟ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ เทสก่อนนะคะ ค่ะแล้วเราก็ฉีดพ่นต้นพริกแล้วนะคะ ใกล้จะมีเพลี้ยมาแล้วนะคะมดแมลง ฉีดพ่นเลยค่ะ ทั้งมดทั้งอะไรนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ มดดำมดแดง เพลี้ยแมลง เดี๋ยวเขาก็มาเกาะจับกินใบ เห็นไหมคะเขากำลังติดผลนะคะเต็มเลยค่ะ ใกล้จะออกดอก กำลังตุมๆอยู่ก็มีออกดอกแล้วก็มีนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ฉีดพ่นเลยนะคะ แล้วเราก็มาฉีดพ่น นกน้อยนำโชคเราด้วยนะคะ กำลังออกดอกค่ะ อย่าให้มีมดแมลงมาเกาะกินใบเขานะคะ มะลิด้วยค่ะ เห็นไหมคะ มาแล้วค่ะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ กิ่งก้านเขา อีกวันสองวันถ้าเราไม่ป้องกันไว้ก่อนนี่ไม่เหลือเลยนะคะ ฉีดพ่นเลย เห็นไหมคะเหลือแต่เหลือแต่ก้านตรงกลางเขา บอนสีก็พ่นได้ค่ะ ป้องกันไว้ก่อนนะคะ แมลงชอบเหมือนกันนะคะเนี่ย พ่นเลย ความเย็นเขาเดี๋ยวก็ดุไปอุดจมูกอุดรูขุมขนเขาในที่สุดเขาก็ตายนะคะ พ่นบอนสีหัวใจเราด้วยนะคะ พ่นเลย อย่าให้เขามากัดกินใบเขานะคะ เราป้องกันไว้ก่อน เห็นไหมมะลิโดนไปแล้ว สองสามใบ พ่นเลย น้ำยานี้ค่ะที่ผสมกับแป้งนี้นะคะในต้องใช้ให้หมดในวันเดียวนะคะ เรา เราควรฉีดพ่นทุกๆ สามถึงห้า วันนะคะ เห็นไหมคะพริกต้นนี้ก็โดนไปแล้วค่ะเห็นไหมคะ ยิ่งจะตายแหล่ไม่แหล่นะคะเห็นไหม กิ่งเขาแห้ง ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะคะคุณผู้ชม เริ่มจะมีเม็ดแล้วค่ะแต่มีแมลงมากัดกินใบแล้ว เราฉีดพ่นกันไว้ก่อนเลย กวักมรกตแล้วก็พ่นเลยนะคะ กำลังเขียวงามนะคะ ค่ะคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ